แต่บางที แฝดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะรู้สึกหนาวหนาวเยือกเยือก เหมือนมีอะไรอยู่ใกล้ๆตัวเสมอ แต่ก็ไม่เคยมองเห็นได้ว่าคืออะไร สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับแม่อายในช่วงของการเล่าตำนานอีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ แม่อาย จะมาเล่าตำนาน เรื่อง วิญญาณฝาแฝด คำว่าวิญญาณฝาแฝดจะเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เกิดขึ้น ต่อเมื่อมีแฝดคนใดคนหนึ่ง ได้ตายลงไป แล้วเหลือเพียงหนึ่งอยู่บนโลกใบนี้ เราอยากจะรู้แล้วใช่ไหม ว่าวิญญาณนั้น จะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลย เขาว่ากันว่า เด็กที่เกิดออกมาแล้วมีฝาแฝด จะรักกันมากตั้งแต่เด็ก ทำอะไรเหมือนกันทุกอย่าง หน้าตาก็คล้ายกันมาก แต่ก็จะมีอุปนิสัยบางอย่างที่ไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่ บางคนอาจจะชอบเรียนหนังสือ บางคนก็ชอบร้องรำทำเพลง สองคนจะมีนิสัยที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อย พอให้จำได้ว่าคนไหนเป็นคนไหน เมื่อเติบใหญ่เขาทั้งคู่ ก็จะรักและเป็นที่ปรึกษากันมาโดยตลอด แต่ถ้าอยู่มาวันหนึ่ง มีใครคนใดคนหนึ่งในสองคนนั้น ประสบเหตุ ชะตากรรมอันโชคร้าย ทำให้ต้องเสียชีวิตไป แฝดอีกคน จะมีอาการแปลกๆที่ทำให้พ่อแม่สงสัย นั่นก็คือ แฝดอีกคนจะรู้สึกว่า ยังคงมีใครสักคนวนเวียนอยู่ในห้องเสมอ จิตใจยังคงสัมผัสได้ตลอดเวลา ว่าใครอีกคน ยังไม่จากไปไหน แต่ก็ไม่เคยมองเห็นไม่เคยสัมผัส แล้วในมุมของโลกวิญญาณล่ะ เขาเป็นอย่างไร วิญญาณของแฝดที่ตายไปแล้วจะยังคงวนเวียนอยู่รอบๆอยู่ในบ้านหลังเดิม ห้องนอนเดิมๆขณะที่แฝดที่มีชีวิตอยู่นั้น ทำอะไรก็ตาม แฝดวิญญาณ ก็จะอยู่ด้วยเสมอ ยามอ่านหนังสือ บางครั้ง เขาก็อาจจะมาอ่านด้วยโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่บางที แฝดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะรู้สึกหนาวหนาวเยือกเยือก เหมือนมีอะไรอยู่ใกล้ๆตัวเสมอ แต่ก็ไม่เคยมองเห็นได้ว่าคืออะไร ไม่ว่ากิจกรรมไหน วิญญาณแฝด ก็จะตามไปอยู่ใกล้ๆเสมอ และบางครั้ง ก็อาจจะเห็นอะไรแวบๆในกระจก แต่ก็คิดว่าคงตาฝาดไป ไม่น่าจะมีอะไร แล้วแบบนี้ แฝดที่ยังมีชีวิตอยู่จะเป็นสุขได้อย่างไร วันๆ เธอก็จะคอยหลอนตลอดเวลา ว่าจะมีคนจ้องมองเธอหรือเปล่า จนบางครั้ง ทำให้แฝดที่ยังมีชีวิตอยู่เกิดอาการหลอน และที่พบเห็นได้ จากในละครหรือหนังที่นำมาสร้าง แฝดที่ยังมีชีวิตอยู่ส่วนใหญ่ จะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลบ้า เพื่อไปบำบัดอาการหลอน ซึ่งจริงๆแล้ว เธอป่วย หรือว่ามีบางสิ่ง คอยตามติดเธอกันแน่ เรื่องนี้ ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันมา แล้วนำไปสร้างเป็นบทภาพยนตร์และบทละครให้เราได้ดูกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราเป็นแฝดที่ต้องตายจากไป เราจะยังวนเวียนอยู่ กับแฝดอีกคนที่เรารักหรือไม่ ลองไปคิดดูเองก็แล้วกัน <laughs> สำหรับวันนี้ ตำนานเรื่องวิญญาณแฝดก็จบลงเพียงเท่านี้ ใครอยากฟังเรื่องอื่นๆ คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อาย จะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Kids Play ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว รู้สึกหนาวๆแปลกๆ คงไม่มีอะไร แต่นี่ก็หน้าร้อน ทำไมมันรู้สึกหนาวๆก็ไม่รู้ ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ